สวัสดีค่ะ รับชมข่าวในพระราชสำนักประจำวันเสาร์ที่ หก สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารแสดงความเสียพระราชฤทัยไปยังประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐฟิลิปปินส์ในการที่นายฟิเดล วอนเดส รามอส อดีตประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐฟิลิปปินส์ถึงแก่อสัญกรรม วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารแสดงความเสียพระราชฤทัยไปยังประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐฟิลิปปินส์ในการที่นายฟิเดล วาเดส รามอส อดีตประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐฟิลิปปินส์ถึงแก่อสัญกรรมเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ความว่า พณท่านประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐฟิลิปปินส์กรุงมะนิลาข้าพเจ้าและพระราชินีรู้สึกเศร้าสลดใจอย่างยิ่งที่ได้ทราบข่าวการถึงแก่อสัญกรรมของนายฟิเดล วาลเดส รามอส อดีตประธานาธิบดีและสาธารณรัฐฟิลิปปินส์แห่งสาธารณรัฐฟิลิปปินส์ผู้นำซึ่งเป็นที่เคารพและได้รับความชื่นชมเป็นอย่างยิ่งทั้งในประเทศและต่างประเทศและยังจะดำรงอยู่ในความทรงจำตราบนานเท่านานจากการอุทิศตนเพื่อเสริมสร้างความร่มเย็นเป็นสุขความมั่นคงและความเจริญรุ่งเรืองของประเทศและประชาชนชาวฟิลิปปินส์ ที่สำคัญโดยแท้สำหรับประเทศไทยคือท่านอดีตประธานาธิบดีได้มุ่งมั่นทุ่มเทที่จะส่งเสริมความสัมพันธ์ฉันมิตรอันใกล้ชิดระหว่างประเทศไทยและสาธารณรัฐฟิลิปปินส์ เราทุกคนยังคงจดจำได้ดีถึงการที่ท่านอดีตประธานาธิบดีได้เดินทางมาเยือนประเทศไทยอย่างเป็นทางการเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า และได้เข้าเฝ้าพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรพระราชบิดาของข้าพเจ้า ในนามของประชาชนชาวไทยข้าพเจ้าขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งมาอย่างท่านตลอดจนประชาชนชาวฟิลิปปินส์และครอบครัวของท่านอดีตประธานาธิบดีในการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่นี้ พระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทอดพระเนตรการดำเนินงานโครงการทหารพันธุ์ดีค่ายศรีสองรักจังหวัดเลย วันนี้เวลา สิบห้านาฬิกายี่สิบเก้านาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรโครงการทหารพันธุ์ดีค่ายศรีสองรักจังหวัดเลยที่เริ่มดำเนินการในปีนี้เพื่อให้พลทหารมีโอกาสเรียนรู้ขั้นตอนและกระบวนการปลูกผักปลอดภัยเมื่อปลดประจำการจะพระราชทานเมล็ดพันธุ์นำกลับไปปลูกที่บ้านให้มีผักปลอดภัยบริโภคและจำหน่ายเป็นรายได้ นอกจากนี้ยังพระราชทานเมล็ดพันธุ์ผักเพื่อชักชวนเพื่อนบ้านปลูกผักปลอดภัยเป็นการขยายความรู้สู่ชุมชนของตนเอง มีหน่วยร่วมโครงการสามหน่วยในพื้นที่เก้าสิบแปดไร่ ดำเนินการตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อาทิ มณฑลทหารบกที่ ยี่สิบแปด จัดกิจกรรมเลี้ยงเป็ดไข่บางปะกงไก่พันธุ์ประดู่หางดำไก่พันธุ์เหลืองหางขาวและทดลองปลูกพืชสมุนไพรฟ้าทลายโจรที่ร่วมมือกับโรงพยาบาลค่ายศรีสองรักเพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้และนำไปใช้ประโยชน์กิจกรรมเลี้ยงกระบือพระราชทานที่นำมูลไปทำปุ๋ยคอก การเลี้ยงปูนาพันธุ์พื้นเมืองเลี้ยงอึ่งอ่างและเลี้ยงกบ นอกจากนี้ยังมีการทดลองเลี้ยงไส้เดือนผลิตน้ำส้มควันไม้เพื่อไล่แมลงทำปุ๋ยหมักบำรุงดิน ส่วนโครงการทดลองเพาะถั่วงอกปลอดภัยได้ผลผลิตอย่างต่อเนื่องแต่ไม่เพียงพอต่อความต้องการเพราะราคาถูกกว่าท้องตลาด ส่วนโครงการทดลองปลูกผักเชียงดาเมื่อได้ผลผลิตจะนำไปทำเป็นชาผักเชียงดาสำหรับผู้ป่วยโรคเบาหวานสภาพดินในโครงการส่วนใหญ่เป็นดินร่วนหยาบมีความเหมาะสมปานกลางสำหรับบำรุงดินด้วยการใช้ปุ๋ยพืชสดปลูกพืชป้องกันการพังทลายของหน้าดิน ด้านการบริหารจัดการน้ำกรมชลประทานได้ปรับปรุงอ่างเก็บน้ำห้วยน้อยในค่ายศรีสองรัก โดยเพิ่มความจุเสริมระดับกักเก็บให้มีปริมาณน้ำเพียงพอในส่วนของกองพันทหารราบที่หนึ่งกรมทหารราบที่แปดมีกำลังพลผ่านการฝึกอบรมณศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เพ็ญสิริเข้าร่วมโครงการ ยี่สิบเจ็ด นาย ดำเนินกิจกรรมการเกษตรในพื้นที่ ยี่สิบเอ็ด ไร่ สอง งานรวม หก กิจกรรมคือ การทดลองเลี้ยงสัตว์ปีกพระราชทานการปลูกพืชสมุนไพรไล่แมลงเช่นกระชายดำ ที่ทำเป็นน้ำหมักใช้ไล่แมลงศัตรูพืชกิจกรรมปลูกผักพื้นบ้านอีสานบ้านเฮาเช่นข่าตะไคร้มะนาวผักแพรวและเริ่มปลูกชะอมเนื่องจากเป็นที่ต้องการของตลาดในพื้นที่ ทั้งได้ขยายผลน้อมนำพระราชดำริโครงการทหารพันธุ์ดีชุมชนเบิกบานอาหารปลอดภัยไปยังโรงเรียนบ้านเลยวังใสอำเภอภูหลวงและโครงการบ้านนี้มีรักปลูกผักกินเองไปยังชุมชนในค่ายนอกจากนี้มูลนิธิชัยพัฒนาได้มอบแนวทางการดำเนินงานทดลองปลูกพันธุ์ผักพระราชทานเพื่อทดสอบความเสถียรการเจริญเติบโต และคัดเลือกชนิดพันธุ์ที่เจริญเติบโตได้ดีกับสภาพดินและอากาศ รวมทั้งยกระดับให้เป็นศูนย์ผลิตเมล็ดพันธุ์ผักเมืองหนาวพระราชทานเพื่อนช่วยเพื่อนในพื้นที่อีสานเหนือ องคมนตรีเป็นประธานในงานแถลงข่าวเปิดตัวนวัตกรรมฟิล์มปิดหน้าถาดจากเม็ดพลาสติกชีวภาพบรรจุภัณฑ์ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมและปลอดภัยต่อสุขภาพ วันนี้ที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์พลเอกกัปนาถ รุดดิษฐ์องคมนตรีประธานกรรมการบริหารมูลนิธิโครงการหลวงร่วมกับสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ สวทช บริษัททานตะวันอุตสาหกรรมจำกัดมหาชนหน่วยบริหารและจัดการทุนด้านการเพิ่มความสามารถในการแข่งขันของประเทศ ปพค แถลงข่าวการใช้นวัตกรรมฟิล์มปิดหน้าถาดจากเม็ดพลาสติกชีวภาพที่ย่อยสลายได้ทางชีวภาพ ความสำเร็จของผลงานวิจัยภายใต้แนวคิด Zero Waste การลดขยะให้เหลือศูนย์จุดเด่นคือบางและใส ป้องกันการเกิดฝ้า สามารถยืดอายุสินค้า เช่น ผักสลัดให้คงสภาพสดใหม่ จากเดิม สาม วันเป็น ห้า วัน ทำให้ผู้บริโภคได้รับประทานผักสดปลอดภัย ปราศจากการปนเปื้อน และเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ปัจจุบันมูลนิธิโครงการหลวงนำร่องใช้ฟิล์มกับบรรจุภัณฑ์เมนูผักสลัดพร้อมทานที่ร้านค้าโครงการหลวง ในงานโครงการหลวง ห้าสิบสาม ซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ สี่ ถึง สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า บริเวณโซนเซ็นทรัลคอร์ท ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์ และวางจำหน่ายในร้านค้าของมูลนิธิโครงการหลวงทั้ง สิบแปด สาขาทั่วประเทศ สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมลงนามถวายพระพร สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงผ่านระบบออนไลน์ เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง วันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมลงนามถวายพระพร สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงผ่านระบบออนไลน์ ที่เว็บไซต์หน่วยราชการในพระองค์ ดับเบิลยู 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 ดอท รอยัลออฟฟิศ ดอท ที เอช ระหว่างวันที่ เจ็ด ถึง สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จบข่าวในพระราชสำนักแล้วนะคะ วันนี้ดิฉันธนสรอมตยกุล ลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ